รถใหม่เนาะโอ้
โอ้รถพี่สาวยา พ่อไปไหน
ไปสวนเนาะ
แม่
อืม อืมดีมีสุขลูกมาจ้าติดเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย
จะไปไหน
จะไปพอตี อ่ะขึ้นมา
พ่อไปไหนอ่ะ
อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีสุข
พ่อไปสวนนะ
อืม อ่านแล้วกะ
เนี่ยแม่
ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปโรงแรมโอ๊ย
อุ้ย
ไม่ได้กินจ้ะ
เป็นอย่าง
มีน้ำนอครับมัน
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะแม่คำถามว่าอันพี่สาวมาไปวัดมาค่ะ
แล้วที่อย่างใส่แม่ที่อย่างกลัวอย่าง
ฮะ
กลัวอย่างแม่
ผ่านอีแม่ผ่าน
ก็
ปี
กินข้าวด้วยกันนี่แหละ
อีแม่ว่ายังจะยำนอว่ะพี่สาวพันมาสอบแน่ว่ะ ยำนอ
พ่อย้ำเจ้าอ่ะ
อี
ใส่น้ำปูแล้วต้นมากิน
โอ้ใส่น้ำปูไปได้
ไม่ใช่แม่
เดี๋ยวแกน้องส้มใส่อัน
เอาถั่วเน่า
ตอนเจ้าทุกวันตอนเจ้าทุกวันทุกวันตกไปเนี่ยขับรถถีบกะ
ขี่รถถีบทุกวัน
เออแล้ววันศีลก็ไปวัด
วันศีลก็ไปวัด
ทำวัดทุกวัน
ทำวัด ทุกวัน
ทำที่บ้านกันแล้วเราไปทำอย่างที่
เดี๋ยวรับพักนี่ซื้อกินนะคนเดียวก่อน
ผักนี่ปลูกกินเอง
เดี๋ยวต้องถามแม่นัดก่อนว่าพี่โอแต่ก่อนนี่เลี้ยงยากกว่าแม่
เลี้ยงเลี้ยงง่ายอยู่
ง่ายอยู่เนอะหมองงอแงแต่ใดเนาะ
มีการแลพอเปิ้ลตัว
<laughs>
เขาตะกี้เดนภาจะแวะการห้องซักจะซื้อผักกาดมาสักสิบสักห้าหกมัดวะถ้าเข้ามานี่โดนเนี่ยเหรออีแบดเดือด
เดือดแน่นอน
ไม่ค้อน
โดนโดน
แล้วแม่เตรียมนั่นคือเดนภาแล้วยังไปซื้อวันปลาเขียวล่ะ
ไปไปไปเอาแม่น่ะเหม็น
ถั่วเน่าเมอะ
มาหุมแม่
<laughs> ไปซื้อแล้วมันหมี
อ๋อ
เจ้านี่
ดีแล้วที่มันหมมีแม่
ให้แม่สั่งไว้เถอะล่ะ
ฮะ
สั่งไว้เถอะล่ะ
ดีแล้วที่มันหมมี
เจ็บซื้อถั่วไว้ให้ต่ำแล้วนี่พอเนี้ยพอแม่มาเนี่ย
อย่าง
อันยังแม่
ซื้อ
มันยังนะ
เรียบร้อยก็เดี๋ยวลวกครับ
โอ้
เนี่ย
ยอดปะฟัก
หยอด
แม่ตำนี่ยัง
พริกแดง
พริกแดงลำอยู่
พริกแต่แดงเนาะ
เน่นี่อย่างอัพนี่
ข้าว
ลานลานลานไปโรงเรียนหมดแล้วกะ
ไปหมดแล้วน้องเกดมานอนคืนกลับละ
เพราะข้าวมีครบกันไง
ตกลุงใจ
อืมคนเต็มพัน
เจ้าไปพอตีเดี๋ยวก็มาค่ะ
ลืมบอกนะเนี่ยเดนภาลืมบอกว่าสักสมัยก่อนน่ะ แม่ของแม่ของพีโอเดสอะโดนงูขบ ประสาทเลยยึดไปเลย
อ๋อชกกะ
อีแม่ไปเปียวอย่างก็ก่อนอะ บาหันมันต้องงูเห่าเนาะแม่เนาะ
งูเห่า อันน่ะ
ไปง่อมใส่มันก้า ง่วง
อันเพาะ
ไปง่วงใช่ไหมก่อน
เพาะเจื้อเห็ด
อ๋อ
แล้วการไปเอาถุง จับพอดีพอดีอ่ะ
อืม
ผู้อ่านเขามัดให้มันสื่อดีเนาะเนี่ยเนาะตอนนั้นเนาะ
ไปเป่าเหรอประจำได้ที่เอาไข่ลูกน่ะตอนตอนน้อยๆอ่ะ
พอกะ มันมัน มันใหญ่หมดนี่มันปอง
ดีมันบ่า ถากนี่ยังได้อยู่เนาะ
ได้ ขี่รถถีบได้สบายมาก
แข็งแรงแข็งแรง
อีแม่คิวทีทุกเช้า
ขี่ ทุกวันหนักมาเจ้า
อืม แม่อวยพรอวยพรลูกหน่อย
มี อืม อยู่ดีมีชุกเนอะวันเกิดอยู่ดีมีชุกมากะขึ้น คือได้งานตลอด เก็บหอมเฮอ มีสติปัญญาได้เงินมาโดยชอบธรรมเด้อ
สาธุลวดปีสาวได้เนาะอวยพรโอเดสลวดปีสาวเนี่ยมอดมูเนี่ยเด่นนภาเนาะ
มา มดโมเนี่ยเออมดโมเนี่ย มดโมสามคนเนี่ยกะ
อืม
อยู่ดีมีชุกให้มากะ
เจ้า
โอ้
ขึ้น คือได้งาน
สาธุ
สาธุ
ตลอด
สาธุแต่เด่นนภาเอา
ขอบคุณเจ้า